สีสันชีวิตการอยู่ในต่างแดน การมีผัวฝรั่ง อ่า หวังที่จะเอาแต่ใจเราได้ทุกอย่างในแบบที่เราต้องการ บ่มีวันหรอก บอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่มีวันนะคะ แต่มันก็มีได้บ้างเสียบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าจดปักล็อก เอ้ยเขาเรียกว่าอย่า จมปักกับความคิดว่า อย่ายึดติดต้องบอกอย่างนี้เนาะ อย่ายึดติดกับความคิดว่า ผัวฝรั่งรักเรา เขาสัญญา
Sentada.
ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราแล้ว
Asma.
ไอ้แล้วเขาจะทำได้ทุกกรณีนะคะ หลายคนผิดหวังคำว่าผิดหวังเพราะเราหวังสูง แล้วก็ยึดมั่น สัจจะวาจานะคะคำพูดของผัวฝรั่งเนาะว่าเขารักฉันเขาสัญญาก่อนมา
Molti
เออ ว่าจะให้ฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพอมาอยู่สภาพความเป็นจริงเขาเปลี่ยนแปลงไป นี่แหละเขาเรียกว่าสัจธรรมความเป็นจริง เออ ยืนด้วยขาคนอื่น หรือว่ายึดมั่นด้วยคำพูดคนอื่น มันได้จริงเหรอ บางคนเจอคนมีสัจจะ บางคนมีเจอคนที่ทำได้ อันนั้นคือบุญวาสนานะคะ บอกเลยว่ายาก เออ แต่สำหรับยายจ๋าก็ถือว่าโอเค มีได้บ้างเสียบ้าง ส่วนไหนที่มัน เอ่อเขาเรียกอะไร เกินแรงเนาะ เราก็ต้องรู้นะคะ การอยู่กับฝรั่ง เกินแรงเขา เขาก็ให้ไม่ได้ อืม เราก็ต้องถอยหลังยอมรับในสิ่งที่เขาให้ไม่ได้ บวกลบคูณหาร อ่า ส่วนไหนเราทำเองได้ เราก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ทำเอง ยายจ๋าไม่อยากให้สาวๆ น้องๆที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ท้อและยึดมั่นกับคำสามีพูดตอนที่ก่อนแต่งงาน หรือว่าก่อนจะมานะคะ อืม คิดว่ามาอยู่เมืองนอก อ่า เป็นเมืองสวรรค์ เมืองน่ะ อยู่ที่ไหนก็เป็นเมืองสวรรค์นั่นแหละนะ บอกตรงๆเลย เมืองไทยยิ่งเป็นเมืองสวรรค์ แต่ อ่า ค่ะ เขาเรียกว่าขณะชีวิต ภาระขณะชีวิตเนาะ ความรับผิดชอบของเรา มันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นความสวยงามรอบตัวนะคะ เพราะว่าปัญหามันเยอะเนาะ เออ เรายิ่งมาใหม่ๆ มาใหม่ๆ นะ แต่งงานใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาชีวิตต้องเรียนรู้ ชีวิตต้องปรับตัว ชีวิตแม้กระทั่งสองผัวเมียเนาะ เออ นะ ก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน เพราะอยู่ในประเทศนี้ ไม่ใช่ตอนเขาไปอยู่เมืองไทยเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ ตอนเขาทำงานกับเขา holiday บอกเลยว่าคนละคน อ่า ไม่ต้องวัดไกลนี่ก็คนละคนนะคะ ใจใหญ่ใจโตอยู่ได้ไปเมืองไทยอ่ะ <laughs> เออ เนาะ นี่ละจ้า ก็บ่มีอะไรพิเศษมากมาย ก็อยากเป็นแค่แรงกำลังใจให้กับน้องๆ สาวๆ ที่มาใหม่นะคะ อืม พยายามเข้าใจชีวิตแล้วต้องตั้งสตินะคะ หรือช่วงจังหวะที่เรา กำลังเรียนรู้มันเป็นอะไรที่ยากอยู่แหละกว่าจะเติบโตนะคะกว่าจะผ่านพ้นไป แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถนะทุกคน ไม่ยากเกินความสามารถที่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองอืมมันก็อยู่ที่ใจเราเหมือนกัน เนาะไปคุยไปชมวิวไปแล้วกันนะฮะ หนึ่งอย่าท้อเนาะ สองนะคะ รีบเรียนรู้ สามถ้าเรามีโอกาสทำงานได้อืม power เงินสามีช่วยเหลือไม่ไหวก็ให้รีบนะคะ เนาะยอมเหนื่อย ดีกว่านั่งจมทุกข์ เอาเวลาว่าง นะคะคิดฟุ้งซ่าน กับคู่ชีวิตที่เขาช่วยเราไม่ได้เกินแรงของเขา นะนี่แหละคือข้อปลดล็อกของการที่จะมาอยู่ต่างแดนให้ได้นะพอเรามีเงินเข้ามาในกระเป๋าเราจะรู้สึกอุ่นใจคำว่าเงินในกระเป๋าเราไม่ต้องเอ่ยขอใครแล้วเราจะรู้สึกโอ้โห นะ มันจะแตกต่างกับตอนที่เรานั่งรอเงินสามี เพราะเขาทำงานเงินเดือนเดียวต้องรับผิดชอบใช้จ่ายที่นี่ก็สูงเราก็ต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยนะคะถ้าเรามีสามีที่อยู่ใน power เงินไม่ไม่สูงเนาะอืม มาอยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานแล้วมันก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะทุกคนสิเอาแต่ใจเออแรกๆเขาอาจจะเอาใจเราแต่ถ้านานไปเราจะกลายเป็นภาระนะคะ หมดรักโดยไม่รู้ตัว เออความเหนื่อยความล้าเพราะยายจ๋าก็ยังยึดมั่นคำหนึ่งว่าไม่มีใครหรอกทำไม่มีใครหรอกเอ่อที่จะปล่อยให้ คนหนึ่งมีความสุข และสบายใจอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วยิ่งภาระเงินเงินทองทองเขาเหนื่อยงานหามาด้วยแรงตัวเขาเองเนาะอืมถ้าเขาภาคภูมิใจที่จะช่วยเราก็ต้องเป็นความสุข ที่เขา ภูมิใจที่ได้จ่ายให้กับเราความสุขนั้นจะเกิดขึ้นยังไงก็เกิดขึ้นจากการดูแลใส่ใจนะ เออเนาะใส่ใจสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองให้ผัวรักผัวหลงผัวดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันก็ต้องจุดประเด็นที่ตัวเองเพราะการภาคบังคับหรือคิดว่าเขาสัญญาแล้วไง ว่าเขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้อืมฝรั่งอ่าพูดแล้วไม่คืนคำนะ อย่าใช้คำนี้มันเป็นคนๆเท่านั้น ถ้าวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องเช็คตัวเองด่วนและหนึ่งสิ่งก้าวมาแล้วนะคะเดินหน้าค่ะสาว คำว่าถอยหลังมือเปล่า เราทำไม่ได้นะสำหรับยายจ๋าบอกเลยว่าทำไม่ได้นะมาแล้วก็ต้องสู้ต้องทนอืม นะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ ด้วยความสามารถของเราแล้วเราจะภูมิใจนะคะอย่างน้อยเราก็ได้มายืนอยู่ในต่างแดนแล้วเนาะอืม <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนเบิ่งบรรยากาศที่นี่โอ้ยน่าไปทะเลจัง ข้ออ้างฝรั่งเยอะเดี๋ยวนี้นะ นอนก็ตื่นสาย พักผ่อน <laughs> ชวนไปทะเลบอกอืมรถติดไม่อยากนั่งรถไปนานว่าซั่น แต่นี่จะพาไปไหนเนี่ย นะอ่ะก็ออกบ้านนิดหน่อยอุ้ยทุ่งเขียวขจีแล้วพี่น้อง ออกบ้านพอได้สดชื่นนะฮะ เมื่อก่อนยายจ๋าทำงานนี่บอกเลยยายจ๋าไม่ง้อใครนะทำงานไป ออกรถไปแนบไปแนบสุขภาพแข็งแรงเนาะผัวนี่ว้ายบอกเพียงแค่ว่าฉันออกบ้านนะคำนั้นจบ ถ้าเย็นเลยเวลาสามไอ้หกโมงหนึ่งทุ่ม ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวฉันโทรตาม อ่าเดี๋ยวฉันโทรบอกว่า เธอมารับฉันตอนไหนแค่นั้นเลยนะคะ แค่นั้นเลยนะคะ แต่มันก็เป็นชีวิตที่ ตะลุยอ่ะอืมโลดโผนตะลุยนะมันก็สนุกดี ไม่ต้องมานั่งรอนะคะการเรียนรู้ที่จะขึ้นรถเมล์เรียนรู้ที่จะไปโน่นนี่นั่น อยากให้น้องๆทุกคนนะมาใหม่ให้ทำเนาะถ้าเราขับรถไม่ได้นะคะ ให้ทำแล้วเราจะสนุกการเดินชิวๆเช็คเรตติ้งตัวเองในต่างแดนเพื่อไม่ให้หงอยให้เหงานั่งเฝ้าบ้าน นะคะ เวลาสามีทำงานวันหยุดที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะมันก็เป็นเลเวลของแต่ละคนแตกต่างกันไปพี่น้องขาบางคนก็ชอบ อยู่ในบ้านเป็นส่วนตัวแต่บางทีชีวิตคนเราเนี่ยอยู่แต่ในบ้านเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาชีวิตอ่ะมันหาทางออกไม่ได้นะคะทุกคน ถามว่าไปเดินในเมืองอ่ะเสียค่ารถเมล์ไปแล้ว เนาะ ไอ้ช้อปปิ้งน่ะไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะเพียงแค่เออเปิดหูเปิดตาเพื่อให้ปลดล็อกดีไม่ดีเราไปเจอคนไทยหรือว่าไปเจอนู่นนี่นั่นอาจจะมีลู่ทางแนวทางหางานทำเพื่อที่จะ ให้เราอืมมีเงินเพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่ง ไว้ดูแลครอบครัวทางเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องมารอเขา เพียงคนเดียวเนาะอ่ายายจ๋าก็แนะนำได้แค่นี้นะคะขอเป็นกำลังใจ ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีจ้าฮี บายบายป้าป้า ไปแล้วค่ะ